บทอาขยานหลัก เรื่อง อิเหนา ตอน ศึกกะหมังกุหนิง ว่าพรางทางชม คณานก โพนพกจับไม้อึงมี เบญจวรรณจับวัน ชารี เหมือนวันพี่ไก่สามสุดามา นางนวลจับนางนวลนอน เหมือนพี่แนบนวลสมรจินตลา จักกะพลากจับจากจำนันจา เหมือนจากนางสกา รวาตรี แขกเต้าจับเต่าร้างร้อง เหมือนจากห้องมายา รัศมี นกแก้วจับแก้วโอภาที เหมือนแก้วพี่ทั้งสามสั่งความมา ตระเวนไพรร่อนร้องตะเวนไพร เหมือนเวนใดให้นิราชเสน่หา เข้าโมงจับโมงอยู่เอกา เหมือนพี่นับโมงมาเมื่อไกลนาง ขับแค่จับแค่สำโดดเดียวเหมือนเปล่าเปลี่ยวขับใจ ในภัยกว้าง ชมวิหกนกไม้ไปตามทาง คหนึ่งนางพางรีบโยธี